วันนี้เรามาเล่น map Studio Tower ลองค้นหากันดูนะคะ เผื่อจะเจอกันก็ได้ วันนี้เรามาเล่น map Studio Tower มีหลายเลย อันที่เราเล่นอยู่ก็คือเล่นมาเล่น My Melody นี่ละ ข้างล่างก็มีรูป My Melody นะคะ เดี๋ยวเขียนให้ดูเลย เห็นไหมคะ ใครเห็นแล้ว งั้นฝากบอกว่า พี่ๆน้องๆ หรือเพื่อนๆนะคะ ใครมาดูคลิปนี้ แล้วใครทำช่อง YouTube อยู่ แล้วใครมาดูคลิปนี้นะคะ งั้นมาลีขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคน ขอให้มาลีมีผู้ติดตาม ไปด้วยกันนะคะ ไปให้ถึงหนึ่งล้านซับกันกันให้ได้ ถ้าถึงหนึ่งล้านซับแล้ว มาลีจะทำมาลีจะมาทำคลิป Roblox หลายๆคลิปเลย งั้นมาลีขอให้ทุกคน ถ้าใครทำช่อง YouTube อยู่ แล้วมาดูคลิปนี้ มาลีขอให้ มุ่งสู่ไปแสนซับ เหมือนมาลีนะคะ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามก็ได้นะคะ ไม่ไม่ได้บังคับค่ะ ใครจะกดก็กดได้นะคะ เพราะเพราะมาลีไม่ได้บังคับค่ะ แต่มาลีขออย่างหนึ่งก็คือ ขอให้คอมเมนต์
ก็ต่างคนต่างมาลอก
กดไล ค์ กดติดตาม
ต่างบอกว่าไม่มีใคร
อ่า
ก็ต่างคนต่างตั้งใจจะหลอก
ตาย นี่นะคะคูโรมิ
จะลวง แต่ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็น
ไปเล่นชิโนมอนกันค่ะนี่คือแมปนี่คือหอคอยของชิโนมอนนะคะ
ห่วงแต่ใจมันลวงมาจาก น้ำใจ
ครบสีเลย <coughs> โทษทีนะคะไม่ได้เป็นหวัด งั้นคนที่ชอบสีสายรุ้ง หรือว่าสีแดงสีขาว เอ้ย หรือว่าสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน และสีน้ำเงิน และสีฟ้า
รู้ว่าเธอน่ะรัก
แล้วก็สีม่วง สีม่วงอ่อน
แต่ฉันก็ไม่ได้รักต่างคนก็แค
สีม่วงเข้ม ใครชอบ นั้น ขอให้ทุกคน
ก็คงไป
แต่
เธอนั้นร้ายกว่าเสือ
มะลิ ขอบอกหน่อยนะว่า
แต่ว่าฉันก็เชื่อว่าไว้
ใครมีช่อง YouTube แล้วมาดูคลิปนี้
ต่างคนก็ทิ้งชิ่งไปทันทีที่มีเว
ขอให้ทุกคน พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆมุ่งสู่เข้า
ไม่เคยผูกพันให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้องหาไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น
แสนซับ ไปด้วยกันนะคะมะลิก็จะมุ่งสู่เข้าแสน แสนซับไปให้ได้ แต่ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะ
ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งเพ้อรำพัน
ไม่ได้บังคับ กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ กดแชร์ก็ได้ค่ะ
ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี้
มะลิไม่ได้ มะลิไม่ได้บังคับนะคะ
ก็ต่างคนต่างมาลอก
แต่ถ้าบังคับเนี่ยทุกคนจะไม่ชอบเอา
ต่างบอกว่าไม่มีใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ
มะลิเป็นเด็กนะคะ มะลิอายุเจ็ดขวบอยู่ปสอง
จะลวง
แต่มะลิเกิดเดือน
แต่ต่างคนต่างมาลอก
ต้นเดือนเลยก็คือเดือนมกรา
ต่างบอกต่างแกล้งเป็น
แต่ใครที่เกิดเดือนมกรา
จำมันลวงมาทำให้น้ำใจ
ด้วยกัน ก็มาเป็นเพื่อนของมะลิได้นะคะ มะลิเกิดห้าเก้าทุกคนเกิดเกิดห้าอะไรบ้างเอ่ย มะลิเกิดห้าเก้านะ แต่ยังไงก็ฝากด้วย ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจ เดี๋ยวมะลิจะไม่ไม่ได้มาลงคลิปอีกเลย
ไม่เคยผูกพันให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น
วันนี้เกิด วันนี้เกิด ห้าเก้า
ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งเพ้อรำพัน
ทุกคน น่าจะเกิด สอง ห้า ห้า
ไม่เคยรอใครทุกวันอยู่อย่างนี
วันนี้เกิด้สอง
ก็ต่างคนต่างมาลอกต่าง
ห้าห้า ห้าห้า
บอกว่าไม่มีใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ
เก้า ทุกคนน่าจะเกิดสอง
จะหลอก
ห้า
จะ
ห้าแปด
ลว งแต่ต่างคนต่างมาลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วงก็จำมันลวง
ไปเล่นอันนั้นกันค่ะ
ให้น้ำใจ
จะบอกว่าอันนี้ก็
แต่ต่างคนต่างมาลอกมาบอกเอาเมื่อช้าไป
น่าสนุกดีนะคะ
ก็ต่างคนต่างปิดใจ
เข้าไปเล่นได้เลย นี่คือคิตตี้
ใจไม่ทั้งดวงแต่ต่างคนต่างมาลอกว่าไม่กลับมานั่งเป็นห่วงก็จำ
ขอพิมพ์ก่อนนะคะ คิตตี้
ไม่กลับมาช้ำใจ
คิตตี้ คิตตี้ งั้นมาริไม่เล่นละค่ะ แต่ออกไม่ได้ อ๋อนี่ไง ไปเล่นแมปกระโดดกันดีกว่าค่ะ ชิมอนชินามอนเล่นจบแล้ว ไปเล่นหอคอย ใครรู้จักตัวสีเหลืองๆบ้างเอ่ย มารีมารีรู้จักแค่คุโรมิ โกเปเป้ คิตตี้ ไมเมค่ะ แล้วก็ชินามอน ใครรู้ใครรู้จักทั้งหมดบ้างเอ่ยคะ คอมเมนต์มาได้ ใครที่เป็นสายนี้นะคะมาเลยก็เป็น นี่เป็นสายนี้ ใครชอบนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้มาเล่นซักบ้างเถอะ ใครอยู่โรงเรียนบาง ใครอยู่โรงเรียนอะไรบ้างเอ่ยมาริอยู่โรงเรียนนิคมหนึ่งพัฒนา แล้ว วันนี้ขอไม่พูดอะไรมากนะคะ เปิดเพลงให้ฟังอยู่ค่ะ ได้ยินไหมคะ ถ้าได้ยิน ก็ขอให้ทุกคนฟังเพลง แต่ไม่ต้องพูดอะไรนะคะ เพราะมันเมื่อยคอแล้วค่ะ
ทำใครให้เจ็บช้ำคนที่คงอาจจะเป็น ทำไมหัวใจยังจำแต่คิดถึงเธอเสมอ ไม่ได้ร่ำร้องให้เธอกลับมา เข้าใจดีที่ต้องเลิกราไม่ได้อาวรณ์ไม่โทษชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของในบางราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรายังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
มาริขอตัดคลิปนะคะ มาแล้วค่ะ อุ้ย หัวกระแทก ไม่พูดต่อค่ะ ไปเล่นแมปอื่นกันดีกว่า เดี๋ยวหาแมปก่อนนะ กินซูกินซูชิสายพานกัน ดูกระดิ่งก่อน กินซูชิสายพานกัน หาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขออ่านไลน์เพื่อนก่อนนะคะ